ชั้นที่จะหาแร่ Netherite ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นชั้นที่สิบ สิบสี่ สิบห้าประมาณนี้มั้งอือฮึอ่ะเราลงไปตรงนั้นก่อนทุกคน อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชั้นที่เท่าไหร่ยี่สิบสองเฮ้ยเราเจอ Netherite แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว ขุดเอออุ้ยมีสองก้อนว้าวสองก้อนสองก้อนเอออุ้ยสามไม่นะสี่ไหมอ่ะสี่ขอสี่ขอสี่ขอสี่ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมโอมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด กันต่อโอเคคลิปนี้ผมจะมาตามหาสิ่งที่เรียกว่า Netherite ทุกคนอือฮึซึ่งมันก็ยังเป็น Netherite ที่ยังไม่ได้เป็นก้อนหรอกคือเราไปหาเขาเรียกอะไรนะอ่าแร่ Ancient Debris ก่อนทุกคนใช่ฮะมันคือแร่ที่แบบอ่ามันเป็นแร่ที่เอาไปทำ Netherite ได้อ่ะพูดง่ายๆนะคือเราจะต้องหาอ่าชั้นใต้ลาวาทุกคนเหมือนในโลกปกติเลยตอนนี้เราอยู่ใน Nether นะทุกคนโลกปกติอ่ะเราจะหาเพชรเราก็ต้องลงไปที่ต่ำๆใช่ไหมใช่ไอแร่ Netherite เนี่ยเราจะหามันก็ต้องไปในที่ที่มันต่ำๆทุกคนเราต้องลงไปใต้ลาวาเลยทุกคนโอเคผมจะหาทางลงไปสักอ่ะตรงนี้แล้วกันลงไปเลยขุดแบบเนี้ยทุกคนเราไปหาสถานที่ในการอ่าขุดหา
Okay.
Netherite กันอือฮึซึ่งก็ต้องลงไปให้มันถึงลาวาซึ่งผมหาทางลงอ่าเหมือนจะมีทางลงตรงนี้อ่ะเราลองขุดตรงนี้ก่อนทุกคนอือฮึแบบนี้นะคือเราต้องลงไปชั้นที่ดีที่สุดสักประมาณสิบสี่ สิบห้าทุกคนว้าวโอเคเหมือนจะเจอร่องอะไรบางอย่างอือฮึ ก็คือชั้นใต้ลาวาทุกคนนั่นคือการหา Netherite ที่ดีนะทุกคนสวัสดีฮะผมมีหมูแล้วก็เอาลงลงตามต้นไม้อย่างนี้ได้ไหมเออนี่ไงเราก็ไต่ต้นไม้ <laughs> ไต่ต้นไม้ลงเลยเออเหมือนจะมีหมูเดินมาใกล้อือหือสวัสดีเจ้าหมูเออฟันฟันฟันไอ้เจ้าหมูตัวใหญ่อุ้ยตกใจอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตะอ่ะอ้าวเดินหนีวิ่งหนีทำไมไอ้เจ้าตัวเล็กไอ้เจ้าตัวเล็กไอ้เจ้าตัว อ่ะลงมาเลยอืมอืมสวัสดีฮะไอ้เจ้าตัวเล็กไอ้ตัวเล็กก็มันตีเราทีเดียวแต่มันก็วิ่งหนีทุกคนเห็นไหมเขาก็วิ่งหนีไปละปล่อยเขาส่วนเจ้าตัวใหญ่ก็มา สู้กันเออจุดที่ผมอ่ะไอตัวเล็กแป๊บนึงนะขอเคลียร์สถานการณ์ตรงนี้น่ารำคาญจริงๆไอไอเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวใหญ่อยู่นั้นปล่อยมันทุกคนอ่าผมขอหาสถานที่ในการที่มันจะต้องลงไปแบบใต้ลาวาทุกคนอือฮึน่าจะจริงๆเราลงตรงนี้ได้ไหมเออแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งเราลงแบบเนี้ยขุดไปเลยผมขอลองหน่อยนะทุกคนว่าจะเจอลาวาข้างล่างนี้ไหมซึ่งก็โอ้ยนี่ไงลาวา อ่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้อือฮึ แล้วก็อ่ามันเป็น gravel ทุกคนซึ่ง gravel เนี่ยอันตรายมากมันจะมันจะร่วงลาวาไหมอ่ะ อือฮึเฮ้ยเหมือนจะได้ทุกคนเราอย่ายืนบน gravel ทุกคนคือ gravel มันเป็นบล็อกคล้ายๆทรายทุกคนมันอ่อนแอไหมถ้ามันมีแบบข้างล่างมันโล่งๆคือมันสามารถร่วงไปได้ไงแล้วเราก็จะร่วงไปเฮ้ยตัวนี้เป็นแมกมาแล้วทุกคน อ่าซึ่งแมกมาเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นใต้แบบใต้ลาวาแล้วนะทุกคนเออเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ทุกคนหาสถานที่ให้มันแบบลงมาที่มันต่ำๆใต้ลาวาได้อะตรงนี้เราเจอตรงนี้ก็ดีโอเคทุกคนแล้วก็ขุดลงไปทุกคนจนถึงชั้นที่สิบสามนะทุกคนลงไปจนกว่าจะถึงชั้นที่สิบ สิบสาม สิบสี่อะประมาณนี้ทุกคนชั้นที่จะหาแร่ Netherite ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นชั้นที่สิบ สิบสี่ สิบห้าประมาณนี้มั้งอือฮึอ่ะเราลงไปตรงนั้นก่อนทุกคน อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชั้นที่เท่าไหร่ยี่สิบสองเฮ้ยเราเจอ Netherite แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอิ่มชั้นที่จะหาแร่ Netherite ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นชั้นที่สิบ สิบสี่ สิบห้าประมาณนี้มั้งอือฮึเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ชั้นที่เท่าไหร่ยี่สิบสองเฮ้ย อะอะขุดขุดทุกคนขุดผมกำลังตื่นเต้นอยู่เออได้อย่างง่ายได้ <laughs> คือเดี๋ยวนะคือวันนี้ผมเจอแต่เรื่องโชคดีมากเลยทุกคนทำไมผมขุดลงมาแบบนี้แล้วก็เจอมีอีกไหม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 อ่ะลงไปอีกลงไปลงไปอือสิบหกสิบห้าอ่าสิบห้านี่แหละทุกคนชั้นที่สิบห้านั้นน่าจะเป็นชั้นที่ดีที่สุดนะผมจะขุดแบบอ่าแร่ในอุ้ยอุ้ยลาวาเอ้ยลาวาขุดล่องโอเคถ้าเจอลาวาเนี่ยทุกคนเราขุดบล็อกอ่าให้มันต่ำกว่าจุดบล็อกที่เรายืนนะทุกคนนะมันจะร่วงลงไปในบล็อกนั้นซึ่งไม่เป็นไรโอเคผมจะขุดหาแร่
Okay. Okay.
Netherite อะทุกคนแบบอ่าก้างปลานะทุกคนเหมือนหาแร่ในเหมืองปกติเราเลยเออแบบในโลก overworld ที่เราหาเหล็กหาเพชรหาอะไรเงี้ยซึ่งการหา Netherite ทุกคนมันหาได้หลายวิธีนะก็คือขุดแบบแบบนี้ก็ได้ทุกคนนะขุดแบบหาแร่เงี้ยขุดไปมันก็จะมีโอกาสเจอนะทุกคนกับอีกวิธีหนึ่งก็คือขุดให้โล่งเลยทุกคนขุดพื้นที่ตรงนี้ให้โล่งเลยซึ่งเราจะเจอแน่นอนนะแต่ก็จะเปลืองอ่าอุปกรณ์ที่ขุดเราหน่อยถ้าใคร craft ที่ขุดมาเยอะๆก็โอเคก็ดีไปแล้วก็มานะขุดไปนะทุกคนกับอีกวิธีที่แบบอ่ารุนแรงหน่อยก็คือระเบิดทุกคนใช่ถ้าใครมี ที เอ็น ที เยอะๆแบบมีฟาร์ม gunpowder อะไรแล้วเงี้ยเออแล้วก็ craft ที เอ็น ที มาระเบิดใน Nether ก็ได้เลยทุกคนมันบึ้มทีนึงมันก็จะเห็นได้ง่ายนะซึ่งไอ้แร่ Ancient Debris เนี่ยทุกคนคือมันไม่มันทนระเบิดใช่ทุกคนมันทนระเบิดอันนี้จริงๆผมเปิด shader นะจริงๆมันมันเนี่ยมันจะสีประมาณนี้ มันไม่ได้เรืองแสงหรอกแต่อันนี้ shader มันเป็นทำให้แร่เรืองแสงไงทุกคนอือก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นนะ shader complementary นะทุกคนโอเค ก็นั่นแหละการหา
Okay.
Netherite ถ้าใครจะระเบิดแบบนั้นก็ได้ทุกคนหรือจะใช้เตียงก็ได้นะทุกคนอืมเอาเตียงมาวางแล้วก็กดระเบิดแล้วเราก็หลบๆเอาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นวิธีที่อันตรายนิดนึงอ่าไม่นิดแต่ก็อันตรายเลยแหละแต่ว่าอุปกรณ์และวัสดุผมมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะในตอนนี้ก็คือแบบเรามีแค่ที่ขุดอะเออเตียงก็ไม่ได้ตัดขนแกะเยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีชุดเกราะกันระเบิดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ขุดแบบนี้ไปทุกคนขุดแบบก้างปลาแบบเนี้ยเหมือนหาแร่ในโลกปกติเลยทุกคนนะขุดแบบเนี้ยขุดซ้ายแล้วก็ขุดขวาแบบเนี้ยอ่ะเว้นสักช่องนึงอะไรเงี้ยอือฮึ
Okay.
เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ทุกคนใช่วิธีเนี้ยมันใช้ได้นะคือมันอาจจะหาได้น้อยหน่อยเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ก็มันก็เจอทุกคนใช่มันเจอเหมือนกันนะทุกคนต้องลองทำวิธีนี้ดูอือก็ขุดไปไงทุกคนขุดเสร็จปุ๊บเราก็วนกลับไปทางฝั่งนู้นสมมุติว่าอันนี้เป็นจุดกึ่งกลางแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นถนนสายกลางแหละเราขุดอ่าออกไปยาวๆก่อนทุกคนอือระวังลาวาก็ได้ทุกคนถ้ามีลาวามาก็ขุดบล็อกข้างล่างนะสักบล็อกหนึ่งให้มันไหลลงไปมันจะไม่ไหลมาโดนเรา อันนี้ไม่ใช่
Okay.
Netherite ทุกคนอันนี้เป็นบล็อกอ่าหินสีดำนะอ่า blackstone <laughs> ใช่มันคือ blackstone นั่นแหละแล้วเราก็ขุดแบบนะสองฝั่งทุกคนเป็นก้างปลาเลยอือฮึอันนี้ผมจะขุดไปทางนี้ก่อนแล้วกันขุดสักสามชั้นนะทุกคนเราอยู่ในอ่าชั้นที่สิบห้านะทุกคนหมายถึงขุดสามบล็อกแบบเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สามเงี้ยสักสามบล็อกทุกคนหรือจะใครใครจะขยันสี่บล็อกก็ก็แล้วแต่เชิญทุกคนนะอืม ก็มันมันเป็นดวงอุ้ยนี่ไงเห็นไหมเจออีกแล้วสุดยอดทุกคนสุดยอดเห็นไหมเจอแล้วสุดยอดมากเลยอ่ะเจอกี่บล็อกอ่ะกี่บล็อกกี่บล็อกกี่บล็อกบล็อกเดียวเหรอกี่บล็อกอ่ะเฮ้ยอันเดียวเหรอโอ้ อ๋อ อ่าอันเดียวก็ยังดีทุกคนเฮ้ยเราได้มาสี่ก้อนแล้วเฮ้ยสี่ก้อนว้าวว้าวเราได้มาสี่ก้อนแล้วเย่ นั่นแหละทุกคนมันจะเหมือนเพชรอะทุกคนคือมันจะเกาะกลุ่มกันอยู่กับสุ่มๆนะบางทีก็แบบว่าไอ้แร่ Ancient Debris เนี่ยทุกคนอ่าที่เอาไป craft Netherite ได้อะก็คือมันจะมีแบบว่าเกาะกลุ่มกันอยู่สี่บล็อกแล้วก็บล็อกเดียวก็มีทุกคนอ่ะขออภัยในความมืดนะอ่ะถือท็อต อืมจะได้สว่างหน่อยอันนี้เป็น gravel ก็ขุดขุดทิ้งไปเอออะไรเงี้ย มันจะมีโอกาสสุ่มแบบอุ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ netherite <laughs> อันนี้เป็นควอตอ่ะควอตก็ขุดไปด้วยทุกคนแร่ควอตก็มีประโยชน์นะเอาไปทำวงจรหรือเอาไป craft เป็นบล็อกได้อ่าก็เนี่ย แล้วก็การใช้วิธีเนี้ยทุกคนคือเหมือนเราได้ฟาร์มบล็อก netherrack ไว้ในตัวด้วยใช่ netherrack เนี่ยเราเอาไปเผาก็ไปเกิดประโยชน์เหมือนกันนะไปทำเป็นบล็อกเป็นอะไรต่างๆได้แล้วแต่สายใครจะชอบแบบไหนนะถ้าใครชอบระเบิดมีฟาร์มของมี craft ที เอ็น ที หรือ craft เตียงก็ระเบิดได้เลยทุกคนไม่เป็นไรแต่ถ้าใครแบบว่ามีแค่ที่ขุดแล้วก็แบบอยากจะฟาร์มบล็อกไปในตัวก็ทำแบบวิธีผมก็ได้เนี่ยขุดไปเนี่ยขุดก้างปลาขุดไปเรื่อยๆทุกคน
Okay.
หาหนังดูหา YouTube ดูก็ได้ระหว่างขุดนะแต่ก็อย่าเพลิดเพลินจนลืมแบบมองว่าอันไหนคือ netherite นะ <laughs> แบบจะเดี๋ยวจะเลยอะไรเงี้ยเออ หรือจะขุดให้มันโล่งๆเป็นห้องกว้างๆไปเลยก็ได้ทุกคนอันนั้นอาจจะเจอแน่นอนอ่ามีทองด้วย แล้วก็ขุดทองไปอือฮึทองก็มีประโยชน์อย่างเงี้ยเออ ใน Nether มันก็จะมีแร่ Nether quartz แล้วก็ netherite แล้วก็ทองอะไรเงี้ย ซึ่งอ่า Ancient Debris เนี่ยเราจะต้องเป็นเผาเป็น ingot ก่อนอ่ะเผาเป็นเศษอ่ะเป็น scrap สิใช่เผาเป็น scrap แล้วก็ไป
Okay.
craft กับทองก็จะเป็น netherite ก็ประมาณนี้ทุกคนขุดแบบนี้ก็ได้เนี่ยขุดไปขุดไปถ้าเจอ netherite แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะ อุ้ยนี่ไงทุกคนเจออีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเออนะวิธีนี้มันใช้ได้อ่ะขุดขุดเออมีก้อนเดียวมีไหมทุกคนพยายามขุดรอบข้างด้วยนะมันอาจจะมีซึ่งมันก็ไม่มี <laughs> เออนั่นแหละคือบางทีมันก็สุ่มมาแบบหนึ่งก้อนหรือสองก้อนสูงสุดก็สี่ก้อนนะทุกคนอืมที่มันจะอยู่เกาะกลุ่มกันนะคือมันจะมีชั้งละหนึ่งอ่ะตัวเต็มเดี๋ยวผมวิ่งเอาของไปเก็บก่อน มันจะมีโอกาสเกิดสุ่มมาชั้งละหนึ่งกลุ่มทุกคนใช่แล้วหนึ่งกลุ่มเนี่ยก็จะมีแบบว่าหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนประมาณนี้ทุกคนอืมซึ่งก็สุ่มช้างไปอีกว่าช้างไหนจะมีช้างไหนไม่มีนะอ่ะอันนี้เราขุดไปไกลมากเลยขุดไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าเราจะตันอ่ะตันในที่คือมีสองวิธีก็คือแบบอ่าเจอลาวาแล้วเราขุดต่อไม่ได้เราก็กลับอะไรเงี้ยก็คือขุดจาก อ่าเรามาทางนี้ตรงนั้นไปทางสายกลางใช่ไหมเราขุดไปทางนู้นปุ๊บเรามาทางเนี้ยเราก็กลับโดยการวนสายทุกคนอ่าแล้วก็ขุดกลับแบบเนี้ยเออ เว้นสองบล็อกแบบเนี้ยสมมุตินะอันนี้อ่าเราเว้นสองบล็อกหนึ่งสองแล้วก็กลับแบบเนี้ยเนี่ย ขุดกลับไปแบบเนี้ยทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเหมือนเราขุดหาแร่แหละอ่าโอเคอ่าตรงนี้เป็นจุด safe zone ของเราอ่ามันก็ไม่ safe zone หรอกก็คือเป็นจุดที่เราเดินลงมาใช่ไหมทางสายกลาง <laughs> ผมขอ craft อ่าโต๊ะ craft หน่อยสิเราไม่มีโต๊ะ craft ที่นี่เลยตัวเต็มว่ะอ่าแป๊บนึงทุกคนทุบตรงนี้ออกทุบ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  แล้วก็วาง อ่าโต๊ะ craft แล้วก็ผมอยากได้กล่องอ่ะอือขอ craft กล่องหน่อยสิ แป๊บนึงตัวเต็มครับกล่องมาเก็บของเข้ากล่องเดี๋ยวนี้อือ กล่องเอาวางไว้ตรงนี้แหละอ่ะ เก็บเข้ากล่องไว้อ่ะเราได้มาห้าก้อนแล้วทุกคนประมาณนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนนะแล้วก็ขุดกันต่อไปเนี่ยอ่ะผมตอนนี้มันยังทางไม่ตันใช่ไหมผมจะไปตรงนี้ก่อนแล้วกันอืมมันจะได้เป็นเส้นทางแบบเป็นทางเดียวๆไปงี้ไงโอเคเดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นก่อนอ่าฮะแล้วก็ขุดกันต่อไปทุกคนอ่าเจอ gravel ก็ขุด gravel ทิ้งแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆแบบเนี้ย อ่าผมจะขุดไปเรื่อยๆกันแล้วกันทุกคนอ่าอันนี้เป็นหิน blackstone ซึ่งมันอ่ะมันมันตันแล้วยังอ่าไปได้อีก netherrack เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งทุกคนคือมันขุดรัวๆได้นะที่ผมพูดว่ามันจะตันมีสองอย่างก็คือเจอลาวาอ่าลาวาก้อนใหญ่เราไม่สามารถขุดต่อไปได้แล้วก็ขุดกลับทุกคนอย่างที่สองก็คือเราเจอ biome ที่มันเป็น biome ที่มีชื่อว่าหินบาซอลอ่ะทุกคนไอ biome นั้นอ่ะคือมันก็มี netherite แหละแต่คือมันเป็นหินที่แข็งมากทุกคนซึ่งมันขุดแล้วเสียเวลาไอ netherrack เนี่ยเราสามารถอ่ามีที่ขุดที่ตี enchant efficiency V ทุกคนซึ่งมันขุดเร็วใช่ไหมอืมแล้วขุดไปเนี้ยรัวๆเลยเนี่ยสามารถแบบเออมันมันมันไปได้เร็วอ่ะเออใช่ก็ดีกว่าอ่า biome หินบาซอลทุกคนหินมันแข็งมันก็จะขุดแบบช้าหน่อยนะ โอเคในส่วนตรงนี้ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันทุกคนถ้าเจอ netherite แล้วค่อยมาเจอกันอีกทีนึงแล้วกันอ้าวโอเคทุกคนเหมือนผมจะเจอลาวาแล้วล่ะอืมซึ่งเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือไปต่อไม่ได้ละอือมีอะไรไหมเอ่ยไม่มีอ่ะเราก็ขุดกลับเลยทุกคนก็คือเมื่อกี้เรามาทางสายกลางเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเราไปทางนู้นปุ๊บเราก็ไปทางซ้ายทุกคนอ่าเว้นไว้สองบล็อกทุกคนเนี่ยตรงนี้เราขุดตรงนี้ใช่ไหมเราเว้นไว้หนึ่ง
Okay. Okay.
สองแบบนี้อ่ะอันนี้เป็นบล็อกที่สามบล็อกที่สามนะเรากลับ อือฮึ เรากลับเลยอ่าเจอแล้วอุ๊ยลาวาไม่นะอันตรายหรือเปล่าอ่ะอุดพยายามหาบล็อกอุดไว้เออตรงนี้ก็เป็นลาวาใช่ไหม อ่าตรงนี้เหมือนจะไปต่ออ่ะลาวาโอเคทุกคนอือฮึ โอเคกลับทุกคน
Okay.
ก็แบบนี้ขุดไปอ่าไม่มีลาวาละขุดไปต่อทุกคนพยายามมองด้านบนด้วยนะ <laughs> บางทีเราอาจจะลืมก็มีทุกคนแบบมันมืดไงใน Nether มันมืด เราอาจจะแบบเผลอแบบขุดเพลินไปหน่อยอะไรเงี้ยอือฮึในส่วนตรงนี้ก็ผมจะขุดกลับไปก่อนแล้วกันทุกคนโอเคถ้าเจอ netherite แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึง เฮ้ยทุกคนเจออีกแล้วนี่ไงเออ Ancient Debris ทุกคนอ่าโอเคอ่ะขุดเจอกี่ก้อนเนี่ยขอให้เจอหลายๆก้อนนะอืม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก้อนเองเหรอ โหเอ้ยอ่าทุกคนดีกว่าไม่เจอทุกคนนะ ใช่มันเป็นแร่ที่อาจจะหายากอะทุกคน คือจริงๆถ้ามันจะหาง่ายก็คือทุกคนต้องใช้วิธีระเบิดอะนะคือมันจะโล่งหมดนี่ใช่ไหมล่ะเวลาเราระเบิดอะเออมันก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นหรืออย่างที่บอกก็คือขุดให้มันโล่งไปเลยทุกคนนะแต่ผมขี้เกียจขุดให้มันโล่งเพราะว่าเอ่อที่ขุดเรามันยังไม่ได้ค้ามาหลายอันนะนะอืมเราก็ขุดแบบก้างปลาไปก่อนทุกคนมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละเออ อาจจะแบบพลาดไปอุ๊ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่
Okay.
<laughs> อันนี้ Nether quartz ทุกคนอ่าถ้าเจอพวก Nether quartz เจอทองอะไรก็ขุดไปด้วยทุกคนมันก็เป็นแร่ที่มีประโยชน์เหมือนกันนะอือขุดไปอ่าขุดทองด้วยขุดทองขุดทองอือ
Okay.
ทองนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเอาไป craft netherite นะทุกคนอือฮึอ่าในส่วนตรงนี้ก็ขุดกันต่อทุกคนโอเค เอาโอเคทุกคนผมขุดออกมาทางนี้แล้วอ่าโอเคแล้วก็เว้นอีกสองบล็อกทุกคนอ่านี่เรามีสองบล็อกใช่ไหมหนึ่ง สองแล้วก็เว้นนี่หนึ่ง สองแล้วก็ไปทางเนี้ยทุกคนอืมประมาณนี้อืมอันนี้อุดไว้ อ่ะแบบเนี้ยแล้วก็เริ่มเส้นทางใหม่ทุกคน อ่ะสักสาม
Okay.
สามชั้นก็พอโอเคสามบล็อกแบบนี้ขุดไปอืม แล้วก็ไปแบบเนี้ยเรื่อยๆทุกคนนะไปเรื่อยๆเลย อ้าวเจออีกแล้วกำลังจะไปเรื่อยๆเลย <laughs> เจออีกแล้วขุด ขุดเอออุ้ยมีสองก้อนว้าวสองก้อนสองก้อนเอออุ้ยสามไม่นะสี่ไหมอ่ะสี่ขอสี่ขอสี่ขอสี่ โอ้ไม่มีแล้ว อืมอ่ะสามก็ดีทุกคนถือว่าถือว่าดีอืมตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่รวมตรงนั้นอีกเท่าไหร่นะอ่าเราได้มาตอนแรกเท่าไหร่เอ่ย อ่ะห้าเฮ้ยเรามีเฮ้ยเก้าแล้วนะเนี่ยเออแป๊บเดียวเองทุกคนอ่ะไหนๆก็ออกมาตรงนี้แล้วเก็บของเข้ากล่องอือฮึ เฮ้ยเราได้ netherite มาเก้าก้อนแล้วทุกคนโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอืมเอาทุกคนขุดกันต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบอกแล้ววิธีเนี้ยใช้ได้เออ ขุดกันต่อไปทุกคน เอาโอเคทุกคนผมเจอลาวากองใหญ่เลยอ่ะเราไม่สามารถไปต่อได้แล้วก็วนกลับทุกคนอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะฮะ เว้นสักสองบล็อกทุกคนอ่ะเว้นหนึ่งสองแล้วก็อ่ะอุ้ยลาวาไม่ไม่ขุดบล็อกล่างโอเคอ่ะอ่ะลาวาเยอะเหลือเกินอ่ะโอเค เว้นสองบล็อกทุกคนหนึ่งสองนะก็บล็อกที่สามอ่ะขุดกลับทุกคนอันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคขุดกลับทุกคนนะ เอาโอเคทุกคนผมขุดออกมาแล้วและไม่เจอสักก้อนเลยใช่ฮะ <laughs> นั่นแหละคือมันก็ไม่ใช่ทุกแถวที่มันจะเจอทุกคนอ่าสมมุติเราเปิดอ่า เอฟ สาม จี อ่าช้างเนี่ยอ๋อนี่ไงคือมันเป็นในช้างเดียวทุกคนอือฮึเนี่ยจากเขตเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยมันช้างเดียวก็อาจจะมีโอกาสเจอในช่องนี้หรือเจอในช่องนี้ก็ได้อะไรเงี้ยอืมแต่คือสองช่องนี้ที่เราขุดไปก็คือไม่เจอนะเราเจอแค่เก้าก้อนที่ผ่านมานี่แหละโอเคอ่าเก็บของเข้ากล่อง เอาแค่เก้าก้อนก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมจะไป craft อ่า netherite เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันหลายคนก็อาจจะรู้แล้วล่ะอุ้ยของเต็มตัวอ่ะแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอ craft กล่องหน่อยสิ อ่าเก้าก้อนน่ะเราก็ต้องไป craft อ่ารวมกับ ต้องไปเผาก่อนทุกคนแล้วก็ไป craft รวมกับทองนะอ่าเราเอาทองไปด้วยเผื่อได้ใช้นะ <laughs> อ่ะขึ้นไปด้านบนก่อนทุกคน
Okay.
เราจะไปเผาอ่า Ancient Debris กันนะให้มันกลายเป็น Netherite Scrap อ่าแล้วเราก็ไป craft รวมกับทองเราก็จะได้เป็น Netherite Ingot มา อือฮึ อ่าออกมาโอ้โหเป็นตอนกลางคืนอ่ะนอนนอนนอนทุกคนนอนเฮ้ยอรุณสวัสดิ์ยามเช้าในเกม Minecraft ทุกคนโอเคเราเอามันมาเผาเลยทุกคนอือเผาแบบนี้อ่าเดี๋ยวมันก็จะได้เป็น scrap มาทุกคนอ่าเหล็กเก็บไปเรามา craft ลงกระทองอ้าวทองมีแค่นี้เหรออ้าวเราเอาทองออกมาด้วยทุกคนอ่าทองอันเนี้ยเรามาวางทุกคนอือวางวางไปเลยวาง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 นะเราจะใช้ที่ขุดที่มีชื่อว่า Fortune แล้วกันทุกคนอือที่ขุดธรรมดามันก็ขุดได้แหละแต่ว่า Silk Touch มันก็จะได้เป็นบล็อกไงแต่ถ้าเราใช้ Fortune มันจะได้มากกว่าหนึ่งอืมขุดไปอืออ่าได้ทองมาแล้วทุกคนซึ่งมันจะเป็นทองแบบอ่า nugget ก่อนนะทุกคนอืมเราจะต้องไป craft ให้มันเป็นอ่า ingot ก่อนใช่ใช่เพราะว่ามันจะเป็นแบบเศษทองอะเออ nugget แบบอันก้อนน้อยๆแบบนี้อ่ะแล้วก็มา craft แบบนี้อ่าให้มันเป็นทองเออได้ตั้งสามสิบอันเห็นไหมอ่าอันนี้เราได้สามแล้วมันจะต้องใช้มันจะต้องใช้สี่อันอ่าสี่อันเย่ netherite scrap ทุกคนมันจะ craft แบบนี้อ่านี่ไงใช้ทองสี่ก้อนแล้วก็ scrap สี่อันนะทุกคนแล้วก็จะได้เป็น netherite ingot หนึ่งก้อนเย่อ้าวไม่มี achievement เหรอ <laughs> นึกว่ามีไอ้จำได้ว่าเราหาเจอในเออที่ปราสาททุกคนอ่าแล้วมันจะต้องใช้ smithing template ด้วยทุกคนในการอัปเกรดอุปกรณ์ชุดเกราะต่างๆนะทุกคนมันจะใช้บล็อกที่มีชื่อว่าเหมือนผมเคยอ่านี่ไง smithing table ทุกคนอือวางไว้ตรงนี้อ่ามันค้าแบบอ่าทุกคนมันค้าแบบนี้นะไอโต๊ะนั้นอะ
Okay.
smithing table ทุกคนโอเคใช้เหล็กสองก้อนแล้วก็ใช้ไม้ plank แบบนี้อือโอเควิธีการอัปเกรดก็คืออ่าเราจะอัปเกรดอะไรดีเรามีสองก้อนก็เฮ้ยสองก้อนปะอันนี้มีสี่เฮ้ยได้อีกสี่ไอ้ก้อนนี้ไม่ได้เอาโอเคได้อีกก้อนหนึ่งเฮ้ยเรามีสามก้อนทุกคนเราอัปเกรดอะไรกันดีผมอยากจะอัปเกรดอ่าอ่าที่ขุดก่อนแล้วกันอืม Silk Touch นะทุกคนเราจะต้องใช้แบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนหยุด stop <laughs> คือแผ่นผมลืมไปเลยว่าอ่า smithing template อะเรามีอยู่แผ่นเดียวใช่ไหมไม่ได้ทุกคนเราจะต้องไป craft เพิ่มมามันจะต้องใช้เพชรอะเพชรเฮ้ยเพชรมันมันจะต้อง craft แบบอ่าอ่าแบบเนี้ยเฮ้ยใช้เพชรอ่าเจ็ดเม็ดเลยอะว้าวอ่าเรามีอ่าไปที่เหมืองทุกคนเหมือนผมจะมีเพชรอยู่ที่เหมืองนะอ่าโอเคทุกคนผมมาถึงเหมืองละอืมมันต้องมีเพชรแหละผมเคยหาเฮ้ยเนี่ยมีตั้งเก้าก้อนเออมีสิบสองโอ้โหก็ก็ก็ยังน้อยอยู่ดีอ่ะอ่ากลับไปที่โต๊ะ
Okay.
smithing table ก่อนทุกคนที่บ้านเรานะอ่าโอเคทุกคนมาเรามาอัปเกรดกันเอ้ยมันจะต้อง craft อันนี้ก่อนผมลืมทุกทีเลยอือฮึอ่า smithing template เพิ่มเติมทุกคนอ่าแบบนี้อ่าใช้เพชรเจ็ดโอ้โหจากสิบจากสิบสองก้อนอ่ามัน craft แบบนี้นะทุกคนก็คือใช้อ่า smithing template netherite upgrade ทุกคนแผ่นที่หนึ่งนะที่เราได้มาแล้วก็ craft ด้วยอ่า netherrack ทุกคนไว้ตรงกลางแล้วก็เพชรเจ็ดเม็ดล้อมรอบแบบนี้อ่าจากหนึ่งก็ได้มาเป็นสองแบบนี้อ่าถ้าเรา craft อีกซึ่ง craft ไม่ได้แล้วเพราะเพชรไม่พอ <laughs> โอ้แย่จังเลย เพชรไม่พอทุกคน เพชรไม่พออ่ะไม่เป็นไรทุกคน เราได้มาสองแผ่น เราเก็บไว้แผ่นหนึ่งทุกคนเก็บไว้แผ่นหนึ่งต้องเก็บไว้นะทุกคน ห้ามให้มันหาย เพราะมันเป็นแผ่นเดียว ถ้ามันหายคือเราจะต้องไปตามหาใหม่ใน Nether นะคือซึ่งแบบโอ้โหอ่ะช่างมัน วันนี้ผมจะอ่าอัปเกรดที่ขุดก่อนแล้วกัน อือฮึที่ขุดอ่ามันต้องใส่
Okay.
template ไปช่องแรกแบบนี้อ่าใส่ที่ขุดลงไป แล้วก็ใส่อ่า netherite ingot แบบนี้ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็น pickaxe netherite ทุกคน เย่อ่ะไม่มี achievement อะไรเลย <laughs> ไม่มี มันจะมีอ่าชุดเกราะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่มีในช่วงนี้นะ คือผมจะใส่ pickaxe ไปก่อนแล้วกัน เพราะมันจะเพิ่ม durability ให้เรา อืม มันจะขุดได้มากขึ้นทุกคน เราจะได้มีอ่า durability เยอะๆ เพื่อไปขุดหาใน netherite อีกเยอะๆทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวผมไปหาในเบื้องหลังแล้วกันทุกคน
Okay.
ก็มันเป็นขั้นตอนที่อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะ แต่คือผมมาบอกวิธีในคลิปนี้แล้วกัน ก็เนี่ยประมาณนี้ก็คือ เราเข้า Nether มาเราก็หาพื้นที่ที่มันต่ำกว่าลาวาทุกคน ใช่ อ่ะอย่างเราเจอตรงนี้ใช่ไหมอือเราก็ขุดลงไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่มันลงได้แบบปลอดภัยอ่ะเออ ซึ่งตรงที่ผมเจอก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ <laughs> มันมีแบบนั่นน่ะได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนเสียงอ๋อไอ้เจ้า piglin เยอะแยะมากมายก่ายกองเขากำลังสู้กับหมูอยู่ เราหนีลงไปเลยทุกคน มันไม่ตามลงมาหรอก ใช่ไหม เออ ไม่ตาม โอเค โอ้ยเรา <laughs> ตกใจลาวา นั่นแหละ อ่ะ เจอลาวาเราก็เลี้ยวอย่างเงี้ย จนกว่าเราจะไปให้มันต่ำกว่าลาวาทุกคน แล้วลงมาเรื่อยๆเลย ลงให้มันแบบต่ำที่สุด จนมาถึงชั้นที่ อ่า เปิด เอฟ สาม ชั้นที่ สิบห้า ทุกคน นี่ อ่า มาถึงชั้นที่ สิบห้า ตรงกลางนี่นะ อืม ซึ่งเป็นชั้นที่หา netherite ได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดทุกคน อืม ใครจะหา สิบสี่ สิบสาม หรือ สิบหก สิบเจ็ด ก็แล้วแต่ทุกคน แต่ สิบห้า มันสายกลางนะทุกคน ก็ประมาณนี้ขุดแบบหาเหมืองแร่ อ่า ในโลก overworld ทุกคน เหมือนหาเพชร หาเหล็ก หาอะไรเงี้ย ก็คือขุดเป็นก้างปลาทุกคน วิธีแบบง่ายๆ ตอนนี้นะ เรามีแค่ที่ขุดอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ขุดแบบก้างปลาไปทุกคน หรือใครมีที่ขุดเยอะๆ ทุกคนก็ขุดให้มันโล่งแบบขุดเงี้ย อ่านะยกตัวอย่างทุกคน ขุดให้มันโล่งแบบนี้เลย คือมีโอกาสเจอเยอะกว่า ใช่ เพราะมันบางทีแบบมันซ่อนอยู่นะ สมมติมันอาจจะซ่อนอยู่ในบล็อกนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือใครจะเอาเตียงมาระเบิดแบบ อ่า บู๊หน่อยก็ได้ทุกคน ก็ในวันนี้เราก็มี อ่า ที่ขุด netherite อันแรกทุกคนนะ silk touch อือดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมก็มาขุดหา อ่า ในเบื้องหลังต่อแล้วกัน แล้วก็มันต้องใช้เพชรในการอัปเกรดด้วยอ่ะ
Okay.
อืม ใช่ แผ่นอัปเกรดอ่ะมันก็ต้องใช้เพชรไง เดี๋ยวผมก็ไปหาเพชรเอาแล้วกัน ไปหาเพชรเพิ่มเติม แล้วก็หา netherite เพิ่มเติมแล้วกันทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
Okay.
คลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ ฝากกด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย